บ่ปิดเนาะโรงพยาบาลนั้นน่ะบ่เคยปิดจักเทื่อ บ่อาจารย์จะไปซ่าคนตลอดเลย ไม่มีวันปิด
พระอาจารย์โทรหาอูติลาอูอยู่ชั้น 8แต่ว่าออฟฟิศอูอยู่ชั้น
โอ้
8อูบ่ได้อยู่ตารางเด้
โอ้ สูงเนาะเพิ่นก็ให้เจ้าความเนี่ยเลยชั้น 6ไปอีกชั้น 8
แบบออฟฟิศอูอยู่ชั้น 8
เออโอ้ อ๋อใครแต่ชั้น 1ชั้น 2นี่
พระอาจารย์ไปหา พระอาจารย์เป็นหยังคะ
แต่ก่อนนี่ไปหยังดอกไปหยังอันก็สแกนอันนี้ก็ ท้องสแกนนี่
โอ้ไปเฮ็ดอัลตราซาวด์
เออสาว
ชั้น 1แม่นบ่คะนั่น
ดีอยู่แม่ชั้น 1
หมอเจียงเฮ็ดให้บ่คะ
ง่ายดี แม่ ง่ายดีอยู่ เอาไปง่ายเพิ่นก็จัดการให้
แล้วเป็นจั่งใดแหน่คะนั่น
เป็นระบบ ท้องนี่ลำไส้นี่นะ
ค่ะ ไผเฮ็ดให้พระไอ้หมอเจียงบ่เฮ็ด
มันก็ว่า มันก็บ่ดีจำชื่อ เออสิแม่นนี่แหละแม่นหมอนี่แหละ
ที่ว่าเพิ่นอยู่ ตัวน้อยๆน่ะแม่นบ่คะ
เป็นหยัง
ค่ะ
แต่คนมีอายุอยู่นะมันสิ 50อยู่เด้
สิ 50 แม่หญิงหรือผู้ชาย
อาตมาเห็น สองคน ผู้ชาย
ผู้ชายแม่นบ่คะหมอเจียงนั่นล่ะค่ะ
เนี่ยว่าจะ 50 อยู่นะ โอ้สิแม่นว่า
แล้วเกษียณแล้วเด้ค่ะ
ก็สิแม่นอยู่
ค่ะ
นี่ก็หมออยู่เพิ่นมาตักบาตรอยู่เรื่อยหมอหยังเนาะลิขสิทธิ์นี่นะหมอหยังเพิ่นมาตักบาตร้
โอ หมอชเวง
เพิ่นบอกเวียนบ่
<laughs> เบี้ยเราเป็นหมอเอ็กซเรย์
เออแม่นนะลิขสิทธิ์
แล้วหมอเม็ด
เออ
ค่ะ
บ่ได้มีเรื่องบ่ได้เว้าหรอกมันมาหมอยังมา
มีแต่เราเว้าอะนะอยู่โรงพยาบาลก็มีแต่เราเว้า
เออสาธุสาธุ
เว้าจนเขาย่างหนีเรา
สาธุสาธุวันนี้คุณโยมภัทรายุสังฆรมได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ในโอกาสเทศกาลสงกรานต์อย่างไทยๆก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมภัทรายุ สังฆรมขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกวิกาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี
สีเนียสเนียจังวุตาป
จังวุ ฒ ปจายโน
จา จัตตารโอ
ธรรมาวัฏันติ
ติอา
ยุวันโนสุขังปา